ถ้าเกิดถามว่าต้องทำยังไงล่ะถึงจะได้การเดินทางในเมืองที่ดีไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกครับแต่เราเริ่มได้ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้ผู้บริหารเมืองอยากจะให้ข้าราชการอยากจะให้นักการเมืองลงมาเดินบนทางเท้าลงมาข้ามถนนลงมาใช้ขนส่งสาธารณะโดยแทนตัวเองเป็นคนสูงอายุเป็นคนแก่เป็นเด็กเป็นคนพิการหรือเป็นคนท้องดูนะครับแล้วกลับไปคิดว่าเราควรจะเริ่มยังไงการพัฒนาเมืองเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน
ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรามีกฎหมายด้านคนพิการนะครับที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 34 นะครับก็เห็นพัฒนาการเนาะคือจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรดีเลยเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันมีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาที่เราก็ยังคงเจออยู่นะครับพอเราเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับเรื่องของพื้นที่สาธารณะนะครับที่มันจะแตกต่างจากในพื้นที่ของชนบทซึ่งแต่ไปเทียบในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะรักษาพื้นที่แบบนี้เอาไว้เหมือนกันแต่ว่าบ้านเราเนี่ยนะครับฟุตบาททางเท้าเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาคลาสสิกนะครับของบ้านเรามานานแล้วนะครับมันก็เป็นแค่ทางเท้าพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับก็ทำออกมาแบบนี้ pattern แบบนี้นะครับแล้วก็เอาของมาวางคนก็มาขายของมันก็ทำให้การใช้งานนี้มันยากมาก
ตอนนี้ที่ข่าวบอกว่าจะมีการเวนคืนนะครับผมเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่ามันคือจุดไหนบริเวณสถานีไหนแต่คนพิการที่ออกมาใช้ชีวิตการเดินทางนะครับเขาไม่ได้จะมาใช้เฉพาะทางเท้าบริเวณสถานีเท่านั้นไม่ใช่เหรอครับ
ใช้ได้จริงไหมมันใช้ได้ยากนะครับมันใช้ได้ยากมันใช้ได้ไม่จริงพูดตอบสั้นๆคือใช้ได้ไม่จริงใช้ได้จริงของผมหมายถึงว่ามันจะต้องต่อเนื่องครับอย่างตรงนี้เนี่ยเห็นว่ามันทำกว้างๆนะครับแต่เลยไปหน่อยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมบอกว่ามันใช้ได้ไม่จริง
คนพิการจะข้ามถนนเนี่ยจะข้ามยังไงครับตรงนี้ทางลาดก็ไม่มี ทางลาดจากฟุตบาทไม่มีเกาะกลางก็ไม่มีทางลาดอย่างที่บอกครับคนพิการก็คือต้องเหาะมาเพื่อขึ้นรถไฟฟ้าและใช้ทางลาดใช้ทางเท้าที่กว้างๆบริเวณสถานีเท่านั้นเหรอครับตรงนี้มีทางลาดนะครับ แต่ลาดภาษาอะไรไม่รู้มันจะใช้งานได้จริงเหรอครับเนี่ยถ้าเกิดลาดขึ้นมาเนี่ยไปยังไงฮะรถเข็นคนพิการผ่านได้เลยครับไหนบอกว่าทางเท้าต้องไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรถามว่าตรงนี้ไม่ดีเหรอครับที่เขาจะขยายให้แล้ว1คือตรงนี้ไม่ได้อยู่บริเวณสถานี2ตรงนี้เนี่ยทางเท้าตรงนี้เมื่อก่อนกว้างไม่ต่ำกว่า3เมตรนะครับแต่ถูกเฉือนออกไปเพราะว่าทำสะพานลอยรถข้าม
ถามว่ามีมาตรฐานไหมคือเนื่องจากว่าผมก็ทำงานอยู่ในแวดวงนี้ผมทราบว่าไม่มีมาตรฐานในเรื่องของมาตรฐานการควบคุมการใช้พื้นที่เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเรายังอ่อนด้อยไปคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราให้ความสำคัญกับถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้หลายๆพื้นที่หลายๆทางเท้าเนี่ยถูกเฉือนออกไปแล้วก็เอาไปทำถนนทางเดินที่มันเคยกว้างเนี่ยนะครับมันก็จะแคบจนเดินไม่ได้เลยจนเข็นไม่ได้เลยนะครับ
การขยายทางเท้าบริเวณสถานีรถไฟฟ้าบริเวณจุดทางขึ้นลงเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนพิการโดยการเวนคืนที่ดินของประชาชนนะครับมันเป็นยังไงคนพิการก็ไปไหนมาไหนไม่ได้อยู่ดีครับจะให้เหาะมาแล้วมาใช้ทางเท้ากว้างๆบริเวณสถานีรถไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอครับ
การเวนคืนที่ดินเอามาทำทางเท้านี่ผมเห็นด้วยอย่างมากเลยสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับถามว่าทางเท้าเป็นแบบนี้เขายังใช้ได้ไหมเขาก็ยังใช้ได้ครับเขาก็ยังไปทำงานไปซื้อของไปเที่ยวเล่นไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยเขาทำได้แต่คนพิการเนี่ยมันไม่ได้ไงเราก็ไม่สามารถที่จะเบี่ยงตัวหลบหรือลงไปบนถนนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็อันตรายเนาะ เราทำอย่างนั้นไม่ได้พอเราทำอย่างนั้นไม่ได้นั่นแปลว่าชีวิตเราจะถูกจำกัดอย่างมากมันก็ทำให้เราสูญเสียคุณภาพชีวิตดีๆเนี่ยไปเยอะเลย
สร้างทางขึ้นลงต่อหม้อทำให้ทางเท้าแคบและสุดท้ายก็จะมาขยายทางเท้าบริเวณจุดขึ้นลงโดยอ้างว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการอีกการทำแบบนี้ผมว่าเป็นการสร้างความเท่าเทียมปลอมๆหลอกๆนะครับมิหนำซ้ำยังอาจจะสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในประชาชนด้วยกันเองด้วยซ้ำไป
ถ้าจะถามว่าระบบขนส่งไหนดีที่สุดในประเทศไทยในกรุงเทพตอนนี้นะครับผมก็ต้องตอบว่าเป็นรถไฟฟ้าเนื่องจากว่ามันตอนนี้มันก็มีลิฟต์ครบแล้วนะครับในสายใหม่ๆที่สร้างนี่ก็คือจะมีลิฟต์ให้ครบ2ฝั่งทุกสถานีก็สะดวกขึ้นเยอะแล้วการเดินทางไปทำกิจกรรมไปทำงานไปทำอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเลือกใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับในปัจจุบันนะครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วพอเราเริ่มมีรถไฟฟ้าหลายสายเนาะมันก็เริ่มไปครอบคลุมมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางน้อยลงมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อน
ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าเพื่อการเดินทางนะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยก็ได้มีการเวนคืนที่บางส่วนไปแล้วบ้างเพื่อทำสถานีนะครับแต่ถึงวันนี้เองแล้วก็จะมีการเวนคืนที่ดินและบ้านเรือนประชาชนเพิ่มขึ้นอีกบางส่วนโดยครม.ได้ผ่านกฎหมายเวนคืนที่ดินบริเวณสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวและสายสีน้ำเงินโดยเหตุผลบอกว่าเพื่อจะขยายทางเท้ารองรับการเดินทางของคนพิการ เสาต้นนี้ครับเพิ่งปักมาใหม่นะครับร่องรอยปักมาใหม่เป็นเสาเป็นป้ายบอกสัญญาณจราจรบอกทิศทางการเดินรถนะครับจะเห็นว่าปักลงบนกลางทางเท้าพอดีนะฮะ การปักลงบนทางเท้าพอดีเนี่ยทำให้ทางเท้าเนี่ยมีความกว้างที่มีประสิทธิผลเนี่ยน้อยลงนะจะเห็นได้ว่ารถเข็นคนพิการเนี่ยถ้าเกิดจะพูดถึงรถเข็นคนพิการนะครับ ความกว้างที่เล็กสุดเนี่ยคือ70 เซนที่ผมเคยเห็นนะครับ มันจะไปยังไงเนี่ย แค่คนเดินผ่านยังพอดีฮะ ไปทางนี้เสี่ยงไหมฮะ
ไอ้ตรงที่มันยังไม่ได้รับการปรับปรุงเนี่ยเราก็คงไม่ได้ประโยชน์ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการได้ประโยชน์เนี่ยมันก็คือผมก็เห็นความตั้งใจของเขาในหลังๆเนี่ยเขาเริ่มทำพื้นที่อะไรใหม่ๆขึ้นมาดีขึ้นแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันยังน้อยแล้วคือเมื่อเทียบกับจุดที่มันใช้ไม่ได้ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ไม่รู้จะถึง 1% หรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะอย่างเต็มที่
เราจะเห็นว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเดินทางของคนพิการเป็นยังไงภาพเองก็บอกอยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าทางเท้าต้องมีความกว้างอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรเอา1.50 เมตรมาจากไหนครับ1.50 เมตรรถเข็นคนพิการ2คันสวนกันไม่ได้1.50 เมตรถ้าเกิดว่าคนพิการเข็นไปคนเดินมาเองก็สวนกันไม่ได้ลองดูสิครับ การที่บอกว่าต้องคนพิการมันต้องเข็นสวนกันได้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุอะใช่ไหมต้องกลับ1.50 เมตรมันคือรัศมีที่กลับรถได้แต่เวลามันมีคนเดินมันเนี่ยมันก็ต้องถอยเหรอต้องอะไรเหรออะไรเงี้ยไม่ก็มันขยายถนนไงหรือต่างประเทศเองอะทางขึ้นลงเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้หรอกมันเป็นเหมือนประตูโดเรมอนอะไรเงี้ยน่ะมันเป็นแบบจุดที่มันแบบคับแคบแบบมันก็จะเป็นแค่แบบบันไดขึ้นมานิดเดียวมันจะมีฐานไปทำไมอะ